สวัสดีค่ะ น้องกิฟที่ปรึกษาการขายนะคะ วันนี้ช่องสระบุรีจรูญรัตน์จะพาคุณลูกค้ามาชม Triton Passion Red สีแดงของเรานี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรเพิ่มกันมาบ้างค่ะ ตามมาทางนี้เลยค่ะ ป้ายสัญลักษณ์ 60 ปี ด้านข้างรถค่ะ มาต่อกันเลยค่ะ ที่บริเวณล้อนะคะ จะมีป้ายสัญลักษณ์ Passion Red ที่บริเวณล้อของเรานะคะ ตรงนี้ค่ะ ชุดตกแต่งขอบบันไดตาสัญลักษณ์ฉลองครบรอบ 60 ปี พนักพิงศีรษะเบาะคู่หน้าตาสัญลักษณ์ฉลองครบรอบ 60 ปีค่ะ แท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายค่ะ สำหรับรถ Triton Passion Red คันนี้สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ กิฟขอขอบคุณคุณลูกค้าด้วยนะคะ ฝากคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์มิตซูสระบุรีจรูญรัตน์ด้วยค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ